วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ฟอกเงินร่ำรวยผิดปกติเอาเงินจากไหนมาสร้างวัด
ตำรวจเขาไม่ได้กินแกบหรอกไม่ต้องห่วงคนไม่มีปัญญาก็จะว่าเอาเงินมาจากไหนกูก็เอาเงินมาจากโยมนี่แหละตรรกะของคนที่คำว่าฟอกเงินเนี่ยเห็นไหมเขาบอกเอาวัดฟอกเงินเขาบอกพอเอาเงินมาถวายพระแล้วก็มารับเหมาว่างั้นเอาเงินคืนเป็นเงินบริสุทธิ์ว่างั้นไม่ใช่ฟอกกูนี่ละลายมึงลองเอามาให้กูฟอกดูนะและพระสิ้นคิดเนี่ยไม่มีเงินแปลกไหมมีมาคนบริจาคมากูก็บริจาคต่อทำคุณประโยชน์ต่อแผ่นดินต่อศาสนาต่อคนหลวงตาไม่ใช่นักสะสมจำไว้มาตรวจได้เลยรู้ไหมว่าคนพันกว่าคนอยู่ในวัดเนี่ยกินวันหนึ่งเท่าไหร่ใช้เท่าไหร่กูเป็นหนี้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้มาตรวจแล้วมึงใช้หนี้ให้กูไหมแหมพูดปัญญาอ่อนไม่รู้หรอกเขาคิดว่าวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่มีเงินมีทองมากมายกูจะเอามาจากไหนล่ะเฉพาะค่ากินวันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยฮะบริจาควันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยมันเหมือนคนมีเงินเพราะว่าบริจาคทุกวันหลวงตาเป็นแค่สะพานตัวเชื่อมบุญเชื่อมกุศลไม่ได้มาเก็บเงินไม่ได้มารักษาตัวนี้เนาะจำไว้